สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ GLINK Thailand กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตู้แร็คนะครับของ GLINK นะครับแล้วก็ทำการประกอบให้ดูนะฮะวันนี้ก็จะเป็นรุ่น GC ยี่สิบสอง ยู นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการประกอบกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไปเลยครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะวางในส่วนของตัวโครงนะครับไว้แบบนี้เลยนะครับสองฝั่งนะแล้วก็เอาตัวฝาล่างนะครับถ้าปกติเราต่อฝาพวกตัวเล็กก็จะเอาตัวฐานวางข้างล่างเนาะแต่ว่าสำหรับตัวใหญ่เอาฐานวางไว้ข้างบนอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับมาใส่ได้เลยนะครับก็ดูรูให้ตรงนะครับ ครับผมและหลังจากที่เราใส่ตัวฐานนะครับเรียบร้อยแล้วก็นำน็อตชุดนี้นะครับขนาดนี้เลยมาใส่นะครับยึดความแน่นนะครับนี่ใส่เข้าไปได้เลยใครมีสว่านนะครับก็ใช้สว่านยิงได้เลยนะครับตรงนี้ ครับผมหลังจากที่เราใส่ตัวถาดนะครับเราก็ยึดน็อตเรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็นำตัวที่ล็อกล้อนะครับมาใส่เข้านะฮะตัวนี้ก็บีบนะครับผมหมุนหมุนข้างในนะครับให้มันขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็หมุนกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับหลังจากที่เราหมุนเข้าไปนะครับก็ตรงนี้เราก็ปรับระดับได้ตามความต้องการเลยนะครับ ครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำตัวล้อนะครับมาใส่นะครับพอใส่เข้าไปนะครับก็เอาน็อตนะครับมันจะมีน็อตขนาดเล็กนะครับโดยน็อตที่เราใช้นะครับจะเป็นขนาดนี้นะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ครับผมหลังจากที่ใส่ในส่วนของตัวล้อเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการพลิกด้านนะครับพลิกด้านกลับนะครับเพื่อที่จะใส่ฝาบนนะครับตัวนี้เป็นตัว หกสิบ ยู นะครับขนาดก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่อันนี้ด้านข้างนะครับครับผมสำหรับการใส่ฝาบนนะฮะด้านหน้านะครับก็ให้ดูตรงโลโก้นะครับเราจะใส่ตรงกันตรงไหนก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ สำหรับน็อตที่เราจะใส่ตัวฝาบนนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเหมือนกับฝาล่างเลยนะครับ นะครับผมสำหรับตัวด้านบนนะครับก็จะมีตัวฝาปิดให้นะครับมันจะมีรูรูว่างอยู่อันนี้ก็ถ้ารูไหนไม่ได้ใช้นะครับก็ปิดได้เลยนะครับนะรูไหนใช้ก็เปิดไว้นะครับแล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะรูตรงกลางใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นในส่วนของพัดลมนะครับซึ่งเราจะแถมพัดลมมาให้หนึ่งคู่นะครับเป็นแบบนี้นะครับอ่าก็จะเป็นพัดลมสำหรับตู้แร็คโดยเฉพาะเลยนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสามารถเพิ่มได้อีกคู่หนึ่งนะครับตัวนี้เรามีขายแยกนะครับก็ถ้าต้องการสั่งซื้อก็ติดต่อ GLINK Thailand นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะมาติดในส่วนของตัวคานก่อนนะครับที่อยู่ด้านในนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับนับช่องนะครับเอาเป็นสามบนสามล่างเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะครับ ก็ตัวน็อตที่เราจะยึดตัวคานนะจะเป็นตัวหกแฉกนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราติดในส่วนของตัวคานเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะติดในส่วนของตัวเสานะครับโดยเสานะฮะเราจะวางแบบนี้นะครับก็คือให้ดูช่องแรกนะครับตำแหน่งแรกเลยนะครับตำแหน่งแรกที่มีสามรูนะครับแล้วก็ส่วนความสูงนะครับเราก็จะดูที่เลขศูนย์สามข้างล่างนะครับแล้วก็ยี่สิบไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ทำการเอาน็อตตัวเดิมเมื่อกี้เลยที่ติดคานนะใส่เข้าไปครับ และลำดับถัดไปนะครับในการที่เราจะใส่เสาด้านหลังนะฮะเราต้องวัดในส่วนของตัวถาดก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวความกว้างมันจะไม่พอดีนะครับก็เราจะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับวัดก่อนนะครับ นี่นะครับดูจากตรงนี้นะครับ นี่รูมันจะตรงกันนะครับกับตัวถาดนะฮะแล้วก็ทำการยึดตัวเสาได้เลยนะครับครับผมลำดับถัดไปนะฮะในการที่เราติดตั้งถาดนะครับก็ให้นำตัวกิ๊บนะครับกิ๊บตัวเมียตัวนี้นะครับไปล็อกกับช่องที่เราอยากจะวางนะฮะสมมุติเราอยากวางสูงแล้วก็วางสูงไว้นะครับตัวถาดนะครับเลือกได้เลยตามใจลูกค้านะครับครับหลังจากที่เราเลือกตำแหน่งตัวใส่กิ๊บเรียบร้อยนะแล้วก็ถาดเข้ามาใส่แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โดยเราจะใช้น็อตตัวนี้นะครับ ครับผมลำดับต่อไปนะฮะเราก็จะติดในส่วนของตัวฝาหลังนะครับเราก็จะมีตัวแง่งตัวนี้นะครับเราแง่งตัวนี้ไปไว้ด้านล่างนะครับนี่นะครับ เข้าไป อ่าแล้วก็นำฝานะครับ ไปนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับก็ให้เรากดลงมาแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วหารูให้เจอนะครับปล่อยนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับก็จะได้ตู้มาแบบนี้เลยทีนี้นะครับเราก็จะทำการติดในส่วนของตัวกรอนประตูนะครับครับในส่วนของตัวกรอนประตูนะฮะมันก็จะมีตัวน็อตขันมาแบบนี้แล้วก็ให้ทำการถอดออกนะครับแล้วก็เอาแหวนออกด้วยนะครับแล้วก็นำตัวแง่งล็อกนะครับโดยขันให้มุมฉากนะครับไปด้านนี้นะครับด้านตามคลิปนี้เลยนะครับด้านขวานะครับแล้วก็นำตัวน็อตมาขันกลับนะครับนี่นะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ให้ตรงแบบนี้อ่าแล้วด้านด้านหลังก็มาแบบนี้นะครับ อ่าก็ทีนี้ก็ให้เราทำการบิดนะครับบิดให้เป็นอย่างนี้นะครับให้มันให้มันตัวนี้มันตรงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ประตูได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ให้นำตัวตัวนี้นะครับมาล็อกเข้ากับประตูนะครับ อ่ะใส่เข้าไปเลยครับ และลำดับถัดไปนะฮะเราก็จะติดในส่วนของตัวประตูกระจกด้านหน้านี่นะครับตัวนี้เป็นกระจกเทมเปอร์กลาสนะครับก็ใส่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลย โอเคครับก็ให้เราใส่กรเหมือนเดิมเลยนะครับทำกรแบบเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนกัน พอเราเสร็จด้านหน้านะครับลำดับถัดไปนะฮะเราก็จะติดตัวประตูด้านข้างนะครับตัวด้านข้างนะฮะจะมีอุปกรณ์ที่ต้องติดด้วยอยู่สามอย่างนะครับก็จะมีตัวฮุกนะครับสองอันนะครับผมแล้วก็ตัวปิดจุกตรงนี้นะครับอ่ะใส่ได้เลยนะครับ ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการประกอบตู้แร็ค จี ซี ยี่สิบสอง ยู นะครับขนาด หกสิบ เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็จะเห็นว่าประกอบง่ายมากก็ประกอบแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับก็ในเรื่องของงานตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าสีนะครับผมก็เก็บมาเนี้ยบนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงก็ไว้ใจได้นะครับก็ถ้าใครต้องการจะสั่งซื้อเจ้าตัวตู้แร็คตัวนี้นะฮะก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับสำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ